พี่โป๊ปเข้าวงการมานะคะ จากการประกวดตามหาเสด็จใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
อยากให้พี่โป๊ปช่วยเล่าตอนถึงตอนที่ไปประกวดเสด็จค่ะว่าเป็นมายังไงถึงได้เข้าไปประกวดค่ะ
อือฮึ ตอนแรกก็ไม่ได้คิดเลยว่าจะไปประไปประกวดนะ แต่ว่า เพื่อนที่เพื่อนที่ทำงานก็มาบอกพี่บอกว่า เอ้ยเนี่ยเขามีประกวดอะไรก็ไม่รู้ เนี่ยทางช่องเก้าอ่ะเออลองไปประกวดดูดิอะไรอย่างเงี้ยก็ประมาณนั้นพี่ก็เลยแบบ ก็เฉยๆก็เหรอยังไม่เห็นอะไรเลยยังไม่รู้เรื่องพอกลับบ้านไปอย่างเงี้ยแม่ก็แม่ก็มาพูดอีกว่าเออเนี่ยช่องเก้าตามหาผู้ชนะสิบทิศอะไรอย่างเงี้ยตามหาเสด็จลองไปประกวดดูสิอะไรเงี้ยเออเนี่ยเขาบอกให้ส่งรูปไปอะไรเงี้ยพี่ก็ทำไมมาบอกพร้อมกันอะไรเงี้ยพี่ก็เลยแบบ เอ้ยก็รอลองดูแล้วกันอะไรเงี้ยแบบขำๆแบบก็พอดีเพื่อนที่เป็นช่างภาพเพื่อนมันก็ถ่ายถ่ายดีอ่ะก็เลยส่งไปแล้วพอผ่านปุ๊บเนี่ยเขาก็เลยโทรเข้ามา บอกว่าเออคุณน่ะผ่านรอบคัดเลือกแบบให้ให้เข้าไปดูตัวที่ช่องเก้าอะไรคนอ่ะประมาณห้าร้อยคนจากรูปถ่าย คนเยอะมากเลยเข้าไปตัวเล็กๆอ่ะแบบเข้าไปแบบ เออจะสู้เขาได้เออก็คงตกรอบแรกแหละเพราะว่าแต่ละคนมันหล่อๆแต่งตัวแล้วพี่เป็นคนไม่ค่อยแต่งตัวอยู่แล้วพี่ก็แบบไม่ค่อยเป็นนะแต่บางคนก็แบบมีโมเดลลิ่งมามีอะไรมาอย่างเงี้ยนั่นก็เป็นจุดเริ่มต้นที่แบบเอ้ยเราได้ได้เข้าไป ประกวดอะไรที่มันจริงจังแล้วก็ตามหาพระเอกอะไรประมาณนี้เลยอือฮึ
คือตอนแรกก็ไม่ได้คาดหวังเลยว่าจะต้องชนะอะไร
ไม่เลย ไม่เลยตอนแรกบอกได้ตามตรงว่าไปขำๆช่วงก่อนที่จะประกวดเสด็จอะ เดี๋ยวโมเดลลิ่งมาเรียกไปนู่นนี่พี่ก็เลยเอ๊ะหรือเราจะไปได้กับทางนี้อะไรอย่างเงี้ยก็คิดแค่นั้นแล้วก็วันแรกที่ก้าวเข้าไปในช่องเก้าแล้วก็แบบไปเจอคนสมัครห้าร้อยคนเนี่ยแบบคิดเลยว่าไม่มีทางได้เพราะว่าหุ่นเราไม่ดีมีแต่สูงๆหน้าไทยๆหล่อๆทั้งนั้นเลย
แต่ว่าสุดท้ายแล้วออกมาคือพี่โป๊ปก็ชนะการประกวด
อือฮึ
ครั้งนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ก็ประกวด อยู่กันเป็นเดือนสุดท้ายแล้วเราก็ได้ก็ไม่รู้เพราะอะไรมันอาจจะเป็นก้าวแรกที่แบบทำให้เราเข้ามาตรงนี้แล้วก็หมายถึงว่าไม่ได้ใช้ความรู้ที่เราเรียนมาทำงานเลย ตั้งแต่วันนั้นก็ งาน งานศิลปะก็น้อยลงไม่ได้ไม่ค่อยได้ทำก็มาเน้นการแสดงแล้วก็ <coughs> ใช้ชีวิตเรียนรู้ทางด้านการแสดงอยู่ตลอด
แล้วคือพอหลังจากวันนั้นพอประกวดชนะก็
อือฮึ
ได้เข้าไปเรียนการแสดงใช่ไหมคะ
ตอนที่ประกวดอยู่เนี่ยก็จะมีเรียนเรียนการแสดงกับครูเล็ก แล้วให้ครูเล็กให้คะแนนทุกคนยี่สิบคน ที่ที่เก็บตัวก็เลยอันนั้นเป็นประสบการณ์แรกที่การเรียนการแสดงแล้วก็พอพอได้เป็นเสด็จปุ๊บ เขาก็ส่งให้ไปเรียนกับครูเล็กต่ออีกอ่าก็เลย เรียนมากขึ้น แล้วก็ อ่ามีความรู้มากขึ้นทางด้านการแสดงอะไรเงี้ยอืม
ค่ะแต่ว่าพอสุดท้ายก็เหมือนว่าละครเรื่องนี้ก็ไม่ได้ทำใช่ไหมคะ
อืม ไม่ได้ทำไม่ได้ทำก็ มันก็ค่อยๆค่อยๆเลื่อนไปเรื่อยๆจนจนหายไปเลย <laughs> เลยไม่ได้ทำ
แล้วตอนนั้นพอแบบประกวดชนะแล้วเหมือนพอจะได้เล่นแล้วแล้วสุดท้ายไม่ได้เล่นตอนนั้นความรู้สึกเป็นยังไงบ้างคะ
อือฮึ ความรู้สึกเหรอ มันก็มันก็ทุกข์ใจนะมันก็เสียใจมันก็น้อยใจในแบบ ในชีวิตในโชคชะตาของเราว่าเอ๊ะ เราประกวดมาแท้ๆแต่ทำไมเราถึงแบบไม่ได้ไม่ได้แสดง ไม่ได้ทำอย่างที่เราอยากจะทำอะไรอย่างเงี้ย อ่าพอเราเรียนการแสดงไปแล้วเราอยู่กับมันแล้วเราก็ได้คุยกับผู้ใหญ่ที่เขาอยู่ในวงการบันเทิงเรารู้สึกว่าเราเออเราอยากเป็นนักแสดงมากขึ้นเรื่อยๆทุกวัน แล้วมันทีมมันเรียนการแสดงมามันฝึกขี่ม้าฝึกฟันดาบแล้วเราก็อ่านบทหมดแล้วเราเหมือนเราเริ่มอินกับมัน แต่มันไม่ได้ทำ มันก็เสียใจนะพี่ก็แบบเออพี่ก็ต่อสู้ของพี่ไปเขาให้ทำอะไรพี่ก็ทำ อะไรอย่างเงี้ย อยู่ประมาณสองปีอะโดยที่เราไม่รู้เลยว่าแบบเอ้ยเราจะได้ถ่ายทำเมื่อไหร่เราจะได้แต่ถามผู้ใหญ่ว่า จะได้ถ่ายไหมครับอะไร
แล้วคือพี่โป๊ปมีมีแบบว่าท้อจนแบบว่าคิดจะเลิกไหมคะแล้วก็แบบกลับไปทำงานประจำดีกว่า
ก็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 มีก็ห้าสิบห้าสิบก็ก็คิดไว้เหมือนกันว่าเอ๊ะอยากจะจะเอายังไงดีแบบกับชีวิตอะไรอย่างเงี้ย เอ่อก็มีเพื่อนชวนไปสมัครงานใหม่เหมือนกัน เพราะว่าเพื่อนก็อยากจะออกจากงานเก่าแล้วก็เลยไปหางานใหม่พร้อมๆกันก็เลยไปสมัครด้วยกันแต่ก็คิดว่าถ้าได้เนี่ย คงไม่เอาแล้วล่ะก็คิดว่าคงจะไม่ไม่ทำละ อ่าผู้ชนะสิบทิศอะไรหรือเป็นนักแสดงอะไรเงี้ย เออเอาที่แบบเราชัวร์ๆดีกว่าอะไรเงี้ย ก็คิดเหมือนกันแต่ว่าใจลึกๆแล้วก็อยากเป็นนักแสดงนะแต่ว่าก็มันก็มันก็พลาดมันก็แบบไม่รู้จะไปยังไงต่อพอไปสมัครแล้วมันดันได้งานพี่ก็คุยกับผู้ใหญ่ว่าเออผมจะไปทำงานประจำแล้วอะไรเงี้ยที่ที่เราเรียนมาอะไรเงี้ยเออผู้ใหญ่พี่ก็เขาก็บอกว่าเออ
ได้งาน
เราเราแน่ใจเหรอถ้าจะไปอะไรเงี้ย เราพูดมาอย่างนั้นแล้วก็ อ่าพี่ก็พี่ก็ แล้วแล้วถ้าผมแบบ รักในสิ่งไหนผมควรจะต้องรอใช่ไหมพี่ก็พูดกับเขาไปอย่างนั้นเขาก็บอกว่าเออใช่ถ้าเรารักในอะไรเราควรที่จะรอเราควรที่จะแน่วแน่กับมันอะไรเงี้ยพี่ก็เลยตัดสินใจว่าเออพี่จะลองรอมันสักตั้งก็ถือว่าเป็นจุดหักเหเหมือนกันสุดท้ายแล้วจากวันนั้นพี่ก็รออีกหลายปี <laughs> เออทั้งเล่นนเรศวรอีกทั้งเล่น October อีกแบบมันก็ยังไม่เป็นที่รู้จักอยู่ดี
ระหว่างนั้นนี่คือที่บ้านให้กำลังใจยังไงอะคะ
อืมที่บ้านเหรอแม่แม่พี่ก็เขาก็ให้เราไปทำบุญกับเขาแล้วก็ อ่าช่วงนั้นจะว่างว่างเยอะก็ก็ไปปฏิบัติธรรมกับเขาแล้วเขาก็จะบอกว่าเออเรายังไงยังไงซะแบบ แม่พี่เขาก็จะแบบเออถึงจะไม่มีงานไม่มีอะไรยังไงเขาก็ก็ยังมีเขาอยู่อะไรเงี้ย เขาก็บอกเขาก็จะยังไงโฟก็เป็นลูกเขาอะไรเงี้ยพี่ก็เป็นลูกเขาอะไรประมาณนี้ ทำให้เรารู้สึกว่าเอออย่างน้อยเราก็ไม่โดดเดี่ยวอะถึงเราจะ ไม่ได้เป็นนักแสดงหรือว่าจะเคว้งคว้างอยู่แต่ยังไงเขาก็ไม่ทิ้งเราอะไรเงี้ย
พอหลังจากนั้นก็มาเป็นเรื่อง October Sonata ใช่ไหมคะคราวนี้ก็เหมือนได้รับบทเป็นพระเอกเต็มตัวเลย
ใช่หลังจาก อือฮึอือฮึ
ตอนนั้นคิดยังไงรู้สึกว่าจะดีขึ้นไหมคะ
ตอนนั้นน่ะคิดว่า ใช่ตอนนั้นน่ะมีความหวังเลย แต่ตอนที่พี่ไป cast เรื่องเนี้ยก็คือเขาก็ cast หลายคนแหละคือพี่ตั้งความหวังมาตลอดตั้งแต่พระเจ้าสิบทิศ นเรศวรหลายๆอย่างพี่ก็ตั้งความหวังมาตลอดแล้วพี่ก็แบบชวดตลอดพอเรื่องเนี้ยพี่ไป cast พี่ก็อยากได้แต่พี่ก็คิดว่า เออพี่ไม่หวังอะไรละคือช่างมันก็คือ มันจะเป็นก็เป็นมันจะได้ก็ได้ แล้ววันที่ผู้ผู้กำกับเรื่อง October โทรมาบอกพี่เป็นวันที่พี่แบบ ไปนั่งทำบุญกับแม่แล้วพี่ก็ เนี่ยคิดอย่างเงี้ยในใจ ว่าเออไม่เป็นไรคือเราก็ เราก็ทำดีที่สุดแล้วอะไรเงี้ย สักแป๊บหนึ่งเขาก็โทรมาหาพี่แล้วก็บอกว่าเออ เขาอยากเล่นเรื่องนี้ไหมอะไรเงี้ยเออบอกอยากครับอะไรเงี้ยเขาก็โทรมาวันนั้นเลยวันที่พี่ทำบุญอ่ะ เขาว่าเออเออ เดี๋ยวเราเข้ามาคุยกันอะไรเงี้ยอืมปรากฏว่าเขาก็เอาพี่เล่น มันก็เลยทำให้พี่แบบรู้สึกว่าโอ้พี่แบบมีความหวังแล้วแบบพี่คิดว่าเรื่องเนี้ยแหละ เพราะพี่รู้แล้วบทจะเป็นยังไงไงพี่รู้ว่าบทมันจะ เออแบบไหนแล้วก็เป็นหนังดียังไงอะไรเงี้ยพี่คิดว่าเรื่องนี้แบบเออเราจะทำให้เต็มที่เป็นเรื่องแรกที่จะทำให้พี่แบบ เอ่อได้แสดง
จริงๆ
แบบเออจริงๆอะไรเงี้ย พี่ก็ เต็มที่กับมันอะไรเงี้ย
แต่ว่าพอมันเป็นหนังดีมันก็เลยเหมือนแบบว่าวัยรุ่นแล้วก็คนทั่วไปเลยไม่ค่อยให้ความสนใจใช่ไหมคะก็เลย
ใช่ ใช่ใช่ก็เลยทำให้แล้วแล้วลุคพี่มันก็เปลี่ยนด้วยก็เลยทำให้คนแบบรู้จักน้อยแล้วก็ อ่า จำไม่ได้หรอกคือบางทีพี่ไปร้านวิดีโอร้านแมงป่องหรือว่าไปกินข้าวอย่างเงี้ยแล้วแบบมีคนจำได้สักคนหนึ่งเนี่ย ใช่โป๊ปหรือเปล่าแบบมันเป็นอะไรที่แบบสุดยอดโคตรมีความสุขเลยอะไรเงี้ยประมาณนั้น แต่ว่าน้อยคนพี่ไปเดินเนี่ยถอดเดินอย่างเงี้ยไม่มีใครสนใจไม่มีใครรู้จักเลย October เนี่ย ได้รู้ว่าผมยาวแล้วโทรมในเรื่องแล้วก็เลยแบบแล้วพอจริงๆพี่ผมสั้น มันก็เลยแบบ เออ กลายเป็นว่าก็ไม่มีประสบความสำเร็จอยู่ดี รางวัลก็ได้เยอะจากหนังแต่ตัวพี่เองก็ไม่ได้อะไรเงี้ย ก็ก็ก็ต้องสู้ต่อไปแล้วก็ แต่ว่าคนในพอหนังเรื่องนี้ออกไปเนี่ย คนที่ทำงานเนี่ยเห็น คนที่ทำงานเนี่ยเห็นเยอะคนที่อยู่เบื้องหลังเนี่ยเห็นเยอะ แล้วก็ติดต่อพี่ไปเล่นละคร เล่นเล่นภาพยนตร์หลายเรื่องอยู่
ค่ะ
ทำให้แบบ เออเป็นใบเบิกทางเหมือนกันถึงแม้จะไม่มีคนรู้จักแต่ว่าก็ ก็เป็นใบเบิกทางให้คนในวงการรู้จัก
แล้วคือจากตรงนั้นมาแล้ว เป็น เป็นมายังไงถึงได้เข้ามาเซ็นสัญญากับทางช่องสามอะคะ
ก็เห็นหนังจาก October เนี่ยแหละแล้วก็ทางผู้ใหญ่ก็ได้คุยกันพี่ก็เข้าไปหาผู้ใหญ่ทางช่องสามแล้วก็ ผมจะบวชอะไรเงี้ยก็เลย <coughs> ก็เลยพักไว้ก่อนยังไม่ได้เซ็นแต่ว่าก็ได้คุยกันในระดับหนึ่ง สุดท้ายพอสึกออกมาปุ๊บก็เขาก็เรียกเข้าไปเซ็นเลยอืม
ตอนนั้นตัดสินใจยากไหมเพราะว่าแบบมีงานเข้ามาแต่ว่าก็จะบวช
อืม ไม่ยากเลย ไม่ยากเลยพี่ ใจพี่แน่วแน่มากเพราะว่าพี่
อยากจะบวชแน่ๆใช่ไหม
งานเยอะมากใช่งานเยอะตอนนั้นอะตอนที่ October ออกไปแล้วแล้วพี่เล่นเล่นเขาชื่อการแล้วเนี่ย ทั้งงานละครงาน หนังเข้ามาแต่พี่ตัดหมดเลย
อ๋อ
เออปฏิเสธไปหมดเพราะพี่จะบวชแล้วไม่ไม่มีลังเลเลยอือฮึ
อืม ค่ะแล้วก็พอหลังจากที่สึกออกมาแล้วพี่ป๊อปก็มีโอกาสได้มาเล่นเรื่องดอกส้มสีทองใช่ไหมคะ
อือฮึ ใช่ใช่
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยดอกส้มสีทองเนี่ยคือพี่ป๊อปเป็นรับเชิญแล้วก็ออกแค่เจ็ดตอนเองใช่ไหมคะ
อืม ใช่
แต่ว่ากลายเป็นว่าพี่ป๊อปเหมือนแจ้งเกิดจากเรื่องนี้เลยคือทุกคนจำได้แล้วก็รู้จักกับนัทที่จากละครเรื่องดอกส้มสีทองเนี่ยตอนนั้น
อือฮึ ใช่
ตอนที่จะเล่นเนี่ยพี่โป๊ปได้คาดหวังอะไรกับละครเรื่องนี้หรือเปล่าคะ
อ่าตอนนั้นน่ะที่ตอนแรกกะว่าจะรับหรือไม่รับเนี่ย ก็ยังคิดอยู่ว่าจะรับดีไหมเพราะว่าพี่ได้เล่นหนังเป็นพระเอกอยู่แล้ว
ค่ะ
อ่าเป็นตัวนำในในหนัง อ่าเรื่องรักละไม อ่าแล้วตอนนั้นน่ะพี่เตรียมจะเซ็นกับช่องสามอยู่พี่ก็ปรึกษาผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ก็บอกว่าเออเราลอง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 ดูไหมกับละครเรื่องแรกของช่องสามด้วยแล้วก็ อ่าบทดีนะอะไรเงี้ยดูแล้วบทก็น่าจะโอเคอะไรเงี้ย พี่ก็เลยคิดว่าเออ ไหนๆก็จะเป็นนักแสดงแล้วก็ เราก็ลองทำให้ช่องสามเขาเห็นว่าแบบ เราเล่นละครได้หรือเปล่าอะไรเงี้ยแล้วก็เราไม่ได้หวังเลยว่าเรื่องนี้จะเป็นคนรู้จักแล้วแล้วพอเล่นเรื่องนี้สักแป๊บหนึ่งอ่ะทางช่องสามก็ส่งให้ไปแคสของพี่นก คือมันแทบจะเปิดพร้อมๆกันเลยตะวันเดือดกับดอกส้มแล้วก็หนังก็ควบคู่กันไปสามเรื่องเนี่ย
ค่ะ
เรื่องที่ไม่ได้หวังที่สุดคือดอกส้มอือฮึหวังตะวันเดือดเพราะว่าอ่านบทตะวันเดือดแล้ว เอ่อสิงห์เป็นคนที่
สนุก
เป็นสีสันอ่านแล้วเปลี่ยน character ด้วยแล้วก็เราเล่น October มาเนี่ย มันไม่ใช่สิงห์อ่ะ ก็เลยรู้สึกว่าเออสิไอเตาไอสิงห์เนี่ยแหละน่าจะโอเคแล้วพี่ขี่ม้าเป็นพี่คิวบูเป็นพี่ก็เลยคิดว่าเรื่องเนี้ย
ค่ะ
น่าจะทำให้พี่แบบ แจ้งเกิดได้ไม่ได้คิดถึงดอกส้มเลยดอกส้มก็เล่นไปตามบทบาทไม่ได้หวังเลย ไปมาดอกส้มมันออกก่อนเรื่องแรกออกก่อนรักละไมออกก่อนตะวันเดือดมันก็เหมือนจังหวะชีวิตพี่อ่ะอ่ามีคนบอกหลายคนว่า ก็ถ้าดอกส้มไม่ออกก่อนพี่อาจจะไม่มาทางนี้ก็ได้อะไรเงี้ย
พอหลังจากดอกส้มออกไปแล้วแล้วก็กลายเป็นคนแบบรู้จักพี่โป๊ปทั่วบ้านทั่วเมืองเลยแล้วแบบใครไปไหนมาไหนก็คนเรียกนัทเนี่ยชีวิตแบบเปลี่ยนไปมากไหมคะ
อืม อืม ในเรื่องของส่วนตัวเปลี่ยนนะเพราะว่างานเยอะขึ้นมากคนอยากรู้จักคนอยากเจอมาก <coughs> แต่ว่าความรู้สึกพี่มันไม่ได้เปลี่ยนอ่ะพี่ก็รู้สึกว่าพี่ก็เหมือนเดิมอะไรเงี้ยแล้วก็ ไม่รู้พี่ไม่รู้สึกเปลี่ยนนะ
พอหลังจากดอกส้มสีทองก็มีละครเรื่องตะวันเดือดใช่ไหมคะ
อืม
แล้วก็มาเป็นเกมร้ายเกมรัก
ใช่ใช่
แล้วก็เรื่องบ่วงอะนะคะ
ครับ
คือแต่ละเรื่องที่เข้ามาเนี่ยคือเรียกได้ว่าเป็นคนละ character กันหมดเลยอะค่ะ
ใช่ใช่
ก็มีทั้งแบบเป็นคนนิ่งๆแล้วก็เป็นคนเป็นหมอ
อืม
หรือว่าจะเป็นคนกวนๆอย่างในตะวันเดือด หรือว่าอย่างในบ่วงที่ต้องรับบทเป็นสอง
อืม
character ในเรื่องเดียวนะคะอยากรู้ว่าพี่โป๊ปชอบบทบาทไหนมากที่สุดที่ได้แสดง
อ่าฮะ ถ้าถามว่าชอบแบบไหนเหรอจริงๆชอบดราม่าชอบแบบนัดชอบแบบนัดแต่ถ้าถามว่าเล่นแบบไหนแล้วสนุกชอบแบบบ่วงบ่วงเล่นสนุกเพราะว่าองค์ประกอบหลายอย่างบทดีแล้วผู้กำกับก็ดีด้วยพี่ใหม่ก็เก่ง มันได้มันสนุกอ่ะมันเป็นเพย์บอย มันสนุกมันได้ต่อปากต่อคำกันแล้วมันลื่นไหลมันสนุกแต่แต่ถ้าถามว่าชอบเนี่ยชอบชอบนัดเพราะว่าบทนัดมันเป็นชีวิตคนมันเป็นชีวิตคนแล้วมันก็ไม่รู้สิรู้สึกว่าชอบบทแบบนี้มันดูเป็นอะไรที่มีเก็บความรู้สึกไว้ในใจแล้วแล้วแล้วคนก็รับรู้ได้ เพราะว่าคนแทบจะไม่รู้จักพี่หรอก แล้วเขาก็ดูจากเรื่องนี้แล้วเขาก็สงสารอ่ะเขาบอกเขาสงสารแต่ว่าเราทำให้เขาสื่อให้เขาเห็นได้ว่า นัทเป็นเพื่อน เพื่อนเลยาที่รักเลยามากอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็ ตอนนี้พี่โป๊ปก็กำลังจะมีผลงานละครเรื่องใหม่โปรเจกต์ใหม่โปรเจกต์ใหญ่ของทางช่องสามเรื่องซีรีส์สุภาพบุรุษจุฑาเทพ
อือฮึ ครับ
ที่พี่โป๊ปจะรับบทเป็นคุณชายประวรรุตนะคะ
นะฮะ
แล้วก็เรียกได้ว่าเป็นละครเรื่องแรกที่พี่โป๊ปจะได้เป็นพระเอกเต็มตัวครั้งแรกค่ะ
อ่าฮะ
พี่โป๊ปรู้สึกกดดันไหมคะ
พี่ไม่รู้สึกกดดันเลยนะพี่กลับรู้สึกว่า เป็นอะไรที่ท้าทายมากเรื่องนี้เพราะว่า เป็นคุณชายแล้วก็เราไม่ได้เป็นคุณชายมันมันกลับกันสิ้นเชิงมัน ชีวิตพี่เนี่ย ถ้าพูดถึงคุณชายเนี่ยมันห่างไกลมากเพราะว่า พี่ถูกเลี้ยงดูมาแบบง่ายๆบ้านๆแล้วก็ติดดินพอสมควรอะไรอย่างเงี้ย ไม่ค่อยรู้วิธี สำหรับการใช้ชีวิตแบบคุณชายอะไรเงี้ยไม่ตื่นเต้นเลยแต่ก็แค่รู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่แปลกใหม่แล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่าจะมาเป็นพระเอก ตัวหนึ่งแล้วแล้วจะกดดันจะเล่นยังไงอะไรเงี้ยไม่ไม่ได้คิดอย่างนั้นแต่แค่คิดว่า เออเราจะเล่นออกมายังไงให้เป็นคุณชาย เราจะ เข้าถึงตัวละครได้แค่ไหน เรากลัวเราจะ แสดงไปแล้ว หรือว่าทำให้ละครไม่ดีอะไรเงี้ยกลัวอย่างนั้นมากกว่า ไม่ไม่ได้คิดว่าเราไม่ได้คิดตรงเรื่องพระเอกอะเพราะว่าพี่เล่นเรื่องไหนพี่แค่คิดว่าตัวเองสำคัญในเรื่องต้องคิดอย่างนั้นนะอือฮึมันถึงจะมีพลังออกมาแม้จะเป็นตัวอยู่ข้างหลังพี่ก็ต้องคิดว่าตัวเองสำคัญแล้วก็เด่นที่สุดอือฮึ
ก็จากวันแรกที่พี่โป๊ปได้เข้าไปประกวดนะคะมาจนถึงวันนี้พี่โป๊ปคิดว่าพี่โป๊ปประสบความสำเร็จในฐานะนักแสดงแล้วหรือยังคะ
อืม ประสบความสำเร็จหรือยังเหรอ ถ้าในเรื่องของความที่คนรู้จักนักแสดงเนี่ยสำหรับพี่เนี่ยพี่คิดว่าถ้าคนดูแล้วเขาเขาชื่นชอบ เขาดูแล้วเขาอินเขาดูแล้วเขาเชื่อในตัวละครแล้วเขา มีความสุข อันเนี้ย พี่คิดว่านักแสดงมีความสุขตรงนี้ แล้วถ้าเป็นจุดตรงเนี้ยพี่คิดว่าประสบความสำเร็จพี่คิดว่าที่ผ่านมาพี่ทำให้ให้คนดูละครแล้วก็ ดูแล้วก็ รู้สึกประทับใจหรือว่าเชื่อหรือว่าอะไรในตัวละครเนี่ยพี่ถือว่า พี่ประสบความสำเร็จตรงนี้นะแต่ว่าสำหรับพี่เองอ่ะพี่คิดว่ายังอ่ะพี่คิดว่าอยากจะได้บทที่ท้าทายกว่านี้เป็นบทที่เล่นยากกว่านี้แล้วก็พี่อยากได้รางวัลพี่คิดว่าถ้าถ้าพี่ได้อยู่ตรงตรงนั้นจริงๆอ่ะพี่คิดว่านะประสบความสำเร็จสำหรับพี่ในอีกด้านหนึ่ง แต่ถ้าแต่ถ้าในเรื่องของคนดูหรือว่าผู้ชมอย่างเงี้ยพี่คิดว่าเออพี่ก็ประสบความสำเร็จแล้วล่ะว่าเออเราก็ทำให้เขาเขาเข้าใจแล้วก็เชื่อในตัวละครตัวนั้นได้ก็ก็โอเคแล้ว อือฮึ
แล้วก็สุดท้ายนี้พี่โป๊ปมีอะไรอยากจะฝากให้ท่านผู้ฟังหรือว่า
อือฮึ
วัยรุ่นในยุคนี้ไหมคะ
จริงๆก็ ถ้าเอาเรื่องไหนล่ะวัยรุ่นเหรอพี่ว่าเดี๋ยวนี้เขา พี่ว่าคนสมัยนี้ชอบตาม หมุนตามโลกเยอะไปหน่อย อ่าบางทีตามกระแสบางทีแบบ ตามค่านิยมไปมากไปบางที พี่ไม่เห็นตามอะไรนะบางทีพี่ก็เนี่ยพี่เป็นนักแสดงเนี่ยพี่ยังไม่รู้เลยว่า แฟชั่นอะไรยังไงหรือว่าต้องทำอะไรอย่างนี้อย่างนี้ถึงจะยอมรับในสังคม พี่ไม่พี่คิดว่า คนเราไม่ต้องตามใครหรอกเป็นตัวของตัวเองแต่เป็นคนดีพี่ว่าคนเราต้อง จะประสบความสำเร็จไม่สำเร็จมันอยู่ที่ความดีมากกว่าเออ ถ้าจะฝากเนี่ยอยากฝากน้องๆหรือเด็กๆที่กำลัง กำลังจะมีอนาคตหรือว่ากำลังจะเดินไปข้างหน้าเนี่ย พยายามเป็นตัวของตัวเองอย่าไปตามกระแสอย่าไปตามโลกมันมากหรือว่าเออพยายามแบบฟังธรรมะบ้างอะนะจะได้มีมีอะไร เป็นเกราะป้องกันเวลาดำเนินชีวิตไม่ต้องไปตามใครเราทำดีไว้ดีกว่าเราทำดีอะไรจะได้ก็ได้อะไรไม่ได้ก็ไม่ได้แสดงว่าไม่ใช่ของเราทำดีพยายามทำดีไว้ทำบุญเยอะๆทำแค่นี้ไม่ว่าโชคชะตาจะเป็นยังไงทำดีไว้อย่าไปเอาเปรียบคนอื่นอย่าไปทำร้ายคนอื่นเขาแล้ววันหนึ่งมันจะดีเองวันหนึ่งมันจะเห็นผลเพราะพี่จะเห็นผลพี่แบบ พี่ต่อสู้มาเยอะแล้วพี่ก็ พี่ก็รู้ว่า ความดีมันมันมีในโลกแล้วมันก็ทำให้เราประสบความสำเร็จจริงๆถ้าเราแน่วแน่กับมันนะถ้าเราแน่วแน่ในความดีอืม